นี่คือช่วงใหม่ของช่องเรา นั่นก็คือ เดี๋ยวช่วงอะไรนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง UniqueNette นะคะ และนี่คือช่วงใหม่ของช่องเรา นั่นก็คือช่วงแม่แม่มูเตลูค่ะ ก่อนอื่นก็จะต้องมาพูดถึงคำว่ามูเตลูกันก่อนนะคะ ว่ามีความหมายว่ายังไงนะคะคำว่ามูเตลูเนี่ยเพิ่งได้ยินมาเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะคะ ซึ่งจะเป็นคำที่ หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อต่างๆนะคะ ไปจนถึงเรื่องพวกเครื่องรางของขลังหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่ทำแล้วเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ แต่ว่าแม่แม่เองนะคะ ไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นนะ ไม่ได้ไปถึงขั้นที่ว่า จะต้องแนะนำว่าให้ไปไหว้พระที่นั่น ไปบูชาของขลังที่นี่อะไรอย่างนี้ไม่มีนะ ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ แต่ว่าช่วงแม่แม่มูเตลูของช่อง Unique นั้นนะคะ ก็คือจะเป็นการแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆที่ทำแล้วเสริมสร้างความมั่นใจแล้วก็ส่งเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตเราค่ะ นี่ก็ผ่านปีใหม่มาเกือบจะหมดทั้งเดือนของเดือนแรกแล้วนะคะ มีใครที่งานปั๊วรักปังถูกหวยดีหวยดังกันบ้างหรือยังคะเนี่ย ถ้าเกิดว่าผ่านปีใหม่มาโดยที่แบบหวยก็ยังไม่ถูกงี้ ผู้ก็ยังไม่สนใจอย่างนี้ แล้วงานก็ยังไม่ปั๊วไม่ปังอีกเนี่ยนะคะ แม่ๆก็มีทริคเล็กๆน้อยๆมานำเสนอค่ะ สำหรับช่วงแม่แม่มูเตลู EP แรกของเรานะคะ topic แรกที่แม่แม่เองนะคะ เอามาฝากชาวยูนิคนะคะ ก็คือ สีเสื้อมงคลประจำปี 2564 ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ถูกหวย ยังไม่เป๊ะ ยังไม่ปังในทุกๆเรื่อง มาติดตามกันค่ะ ก็จะเป็นการแนะนำสีเสื้อมงคลประจำวันนะคะ ว่าถ้าใส่สีนี้แล้วจะเกิดสิริมงคลกับชีวิตยังไงนะคะ มาเริ่มกันที่วันจันทร์วันแรกของสัปดาห์ค่ะ อยากร่ำรวย สมมุติวันนี้เป็นวันหวยออกอย่างนี้ ให้ใส่สีม่วงกับสีดำค่ะ อยากมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเอ็นดูมีเมตตาต่อเรา อย่างเช่น วันนี้ต้อง present งานกับผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ใส่สีฟ้ากับสีน้ำเงินค่ะ อยากเด่นเรื่องความรักอย่างเช่น วันนี้จะไปสารภาพรักกับหนุ่มที่แอบปิ๊ง ให้ใส่สีเขียวไปเลยจ้า อยากเด่นเรื่องงานเช่น วันนี้นัดลูกค้าเพื่อตกลงทำสัญญาซื้อขาย ให้ใส่สีส้มกับสีน้ำตาลค่ะ ส่วนสีที่ห้ามใส่ในวันนี้เป็นสีกาลกินีประจำวันจันทร์ก็คือสีแดงนะคะ ห้ามเด็ดขาดค่ะ มาต่อกันที่วันอังคารค่ะ อยากร่ำรวยให้ใส่สีส้มกับน้ำตาล อยากมีคนอุปถัมภ์สีแดงจ้า ความรักเด่นม่วงกับดำนะคะ การงานดีเลิศต้องสีม่วงอ่อนค่ะ กาลกินี สีขาวเทาเหลืองจำไว้เลยนะ วันพุธค่ะ อยากร่ำรวยต้องใส่สีม่วงอ่อน อยากมีคนอุปถัมภ์ขาวเทาเหลือง รักปังเป๊ะ ส้มกับน้ำตาลค่ะ แล้วก็ถ้าอยากจะงานเด่น ฟ้ากับน้ำเงินนะคะ สีกาลกินีของวันพุธก็คือสีชมพูค่ะ วันพฤหัสบดีค่ะ อยากร่ำรวยต้องใส่สีแดง อยากมีคนอุปถัมภ์เขียวค่ะ รักปังเป๊ะ สีฟ้ากับน้ำเงิน งานดีงานเด่น ขาวเทาเหลือง กาลกินี ม่วงกับดำนะคะ วันศุกร์ค่ะ ร่ำรวยต้องสีชมพูนะคะ มีคนอุปถัมภ์ส้มกับน้ำตาล รักปัง ขาวเทาเหลือง งานเด่น สีเขียวค่ะ กาลกินี ม่วงอ่อนนะจ๊ะ มาถึงวันเสาร์กันบ้างค่ะ อยากร่ำรวยต้องใส่สีฟ้ากับน้ำเงิน อยากมีคนอุปถัมภ์สีชมพูค่ะ อยากรักปังต้องสีม่วงอ่อนนะคะ งานเด่นสีแดงค่ะ ส่วนสีกาลกินีก็คือสีเขียวนะคะ วันอาทิตย์วันสุดท้ายของสัปดาห์ค่ะ อยากร่ำรวยต้องสีเขียวนะคะ อยากมีคนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูต้องสีม่วงอ่อน อยากมีรักที่เป๊ะปัง สีชมพูค่ะ งานเด่นม่วงกับดำนะคะ กาลกินีห้ามใส่เด็ดขาดก็คือสีฟ้าและน้ำเงินค่ะ
แล้วยุคสมัยนี้นะคะ ต้องเลือกแมสนะคะ ให้เข้ากับชุดด้วยนะคะ จะเป็นสีเดียวกัน หรือว่าโทนๆใกล้ๆกันก็ได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ในตู้เสื้อผ้ามีครบทุกสีไหมเอ่ย จริงๆเรื่องพวกนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นอะไรที่ถ้าทำแล้วเสริมความมั่นใจให้กับตัวเอง มันก็ทำให้เป็นการเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตเราอีกทางนึงค่ะ เอาเป็นว่าใช้ชีวิตกันอย่างมีสติดีกว่านะคะ แล้วมาติดตามกันว่า EP หน้านะคะ แม่แม่มูเตลูนะคะ จะมีทริคดีๆอะไรมาเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ เจอกันที่ช่อง UniqueNette นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย